ครับสวัสดีครับ สองคม สอสมหมายครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมเกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอสมหมายครับ
อ่าที่เดิมเราที่บางกะปิเนาะแล้วมีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างไฟต์นี้
ครับผม กล้องธรณีแล้วก็ตัวใหญ่ๆนะครับ
อ๋อก็เพื่อพี่ๆน้องๆในค่ายตัวใหญ่ช่วยกัน
ครับ ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สามสิบครับ
สูงเท่าไหร่ตอนนี้
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเรา
หกสิบสี่ครับหกสิบสี่มา
มวย มวยสไตล์อะไรครับ
ไฟเตอร์ครับ
วันนี้จะต้องมาเจอเอ่อสองฝั่งโขงเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอศึกษาเกมมาต่อยเขายัง ดูไหมน้องมวยแบบไหนสไตล์ไหน
น้องเขามีเข่าครับ
อืม
ครับ
วันนี้มาเจอน้อง
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็จะสู้เข่าเลยครับ
อ่าก็ตามสไตล์เราเลยมาแบบไหนเจอกันแบบนั้นเลย
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ต่อยที่นี่ครับ
อ่าวันนั้นต่อยกับใคร
แพ้ แพ้ชอห้าพยัคฆ์ครับ
อ๋อเอาแพ้คะแนนอะไรนะ
ชาติมังกรแพ้ชาติครับ
อ่าอ๋อวันนั้นแพ้คะแนนไป
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสามห้าครับ
ร้อยสามห้าวันนี้ร้อยสามแปดเลย
ครับ
ใช่ป่ะใหญ่ไหม หรือว่าเราปล่อยขึ้นมา
ก็ ทำน้ำหนักสบายนิดๆครับ
อ๋อ วันสบายหน่อยเนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงเกินจุดเจ็ด
ครับ
นี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มที่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชัยนะนะ
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้ ประมาณ
สองโลได้หน่อยครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเรานี่หลักร้อยบวก นะ
ครับ
คนจังหวัด
ครับร้อยเอ็ดครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ผมช่วยตามเชียร์แล้วผมก็เต็มที่ทุกไฟครับ
อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีครับผมครับ
ครับ